อาจ้ะทุกคนจ๋าหนิงมาอยู่ประเทศตุรกีเนี่ยนะทุกคน หนิงอยากมาเป็นมาดามเนาะทุกคนจ๋า หนิงบ่ได้อยากมาขายความสงสารเนาะทุกคน หนิงอยากมาเป็นมาดาม อยากมาเป็นแบบคนสวยงามอะไรแบบเนี้ยเนาะ <laughs> แต่มันเป็นได้แค่นี้ไง ทุกคนต้องเข้าใจนะ เพราะว่าคนเรามันรวยจนไม่เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว ต่อให้แบบว่าผัวกูจนอย่างเงี้ย กูก็ไม่ได้อยากไปขายความสงสารไง เนาะ ตอนนี้กูก็แบบ มันเป็นชีวิตปกติธรรมดาที่แบบเราอยู่ได้หรืออะไรแบบเนี้ย เราไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมายอะไรแบบนี้นะทุกคนจ๋า ปรับตัวแค่เรื่องกินแค่นั้นเองเนาะทุกคน แต่ก็ไม่ยุ่งยากสักเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ย เราทำได้นะทุกคน คนไทยเก่งอยู่แล้วนะทุกคน เราอยู่รอดได้อยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว กูมาเป็นมาดามค่ะนะทุกคนจ๋า กูไม่ได้มาเป็นแบบ หรือกูไม่ได้อยากมาทำอะไรที่มันหนักหนาสาหัสอะไรขนาดนั้น หรือไปแบบ หรือมาขายความสงสารอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นแล้วนะจ๊ะ อีหนิงเนี่ยมาเป็นมาดามจ้ะ <laughs> บ่ได้มาขายความสงสารนะ ไม่ต้องมาแบบสมเพชเวทนาอะไรมาดามหนิงนะทุกคนจ๋า โอเคเนาะ มาดามหนิงโอเคนะทุกคนจ๋า <laughs> โอ้ยนายกูปวดหัวแท้ แต่ละคนแต่ละมื้อแต่ละเว็น เอาไปแล้วพี่น้อง โอ้ย